สบายดี สบายดีทุกท่าน ตอนนี้บ่าวแดงก็ยืนอยู่บริเวณหน้าสนามหลวงนะครับ ฝั่งทางกระทรวงกลาโหม และศาลหลักเมืองเนาะครับ มื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อครับ มื้อมหามงคลครับพี่น้องเอ้ย นั่นก็คือวันพืชมงคลเนาะครับเนาะ ขณะนี้ใกล้เวลา 7 โมงครึ่งแล้วเนาะครับเนาะ เกือบๆ 8 โมงแล้ว บ่าวแดงได้มีโอกาสมางานวันพืชมงคลครับพี่น้อง งานจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ วันแหกนาขวัญ ประเพณีอันเก่าแก่ของประเทศไทยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ประชาชนกำลังหลั่งไหลเข้าไปในสนามหลวงนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปชมบรรยากาศภายในสนามหลวงนะครับเนาะ ดูพิธีวันพืชมงคลนะครับเนาะ แหกนาขวัญ หลังจากผ่านจุดตรวจกระเป๋าคัดกรองมาแล้ว เขาก็ให้หมายเลขติดไว้หน้าอกเนาะครับเนาะ เขาก็เข้ามาภายในบริเวณงานแล้วเนาะครับ นี่ครับ ประชาชนใส่เสื้อเหลือง เข้ามาเพื่อรับเสด็จเนาะครับ ตอนนี้ในหลวงบ่ทันมาเด้อครับนี่ เฮารอเวลาครับ แม้แต่ฝรั่งต่างชาติยังมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮารอเวลารับเสด็จนะครับเนาะ โอ้ มีห้องน้ำบริการ มีจิตอาสาเพียบเลยครับพี่น้องเอ้ย มีอาหารพระราชทานนำเด้อครับนี่ นี่ครับ ใครหิวครับ อาหารพระราชทานนะครับ ใส่ชุดสวยงามเลยพี่น้อง ใส่ผ้าซิ่นเสื้อออกทางอีสานนะครับเนาะ นี่ครับ อาหารพระราชทานนะครับ สืบสานรักษาต่อยอดครับ ตอนนี้จิตอาสากำลังแจกอาหารเครื่องดื่ม น้ำดื่มก็มีแล้วครับ
กำลังชุด 4 ชุด 4 เดี๋ยวมาเจอที่
ประชาชนนั่งรอครับพี่น้องเอ้ย รอเข้าไปข้างในนะครับเนาะ นี่ครับ ถือรูปในหลวง ประชาชนกำลังย่างเข้าภายในปะรำพิธีข้างในนะครับเนาะ สำหรับ โอ้ แต่งตัวสีชมพูสวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้สีชมพูนะครับเนาะ สวยงาม นี่มาจากไหนป้า
ยโสธร
อ๋อ ยโส ขอบคุณครับ จากยโสธรนะครับ สีสวยงามเลยครับพี่น้อง นี่ประชาชนจากยโสธรนะครับ
ไม่เรียกที่เป็นชมรมครับยังไม่ต้องออกมาเข้านะครับ คนไหนที่ไม่ใช่ชมรมอย่าเพิ่งมาตั้งแถวนะครับ
อันนี้สำหรับชมรมนะครับ เข้าไปข้างใน โอ้นี่ใส่ชุดหม้อห้อมครับ ใส่ชุดหม้อห้อมสีครามนะครับเนาะ มาจากไหนเนาะนี่ สุรินทร์นะครับนี่ มาจาก จังหวัดสุรินทร์นะครับสีไปตะกี้นี่ อันนี้ก็มาอีกแล้วแต่งตัวสวยงาม เป็นชมรมนะครับ ตอนนี้ เก้าอี้โล่งแล้วนะครับ ประชาชนทยอยเข้าข้างในกันแล้วนะครับ เข้าไปข้างในประลัมพิธีแล้วพี่น้องเอ้ย มองแรกนาขวัญนะครับเนาะ ที่เลี้ยวเห็นนั่นก็คือโล่งพระโคนะครับ มีพนักงานหลวงชายสุดสีแดงครับ ประชาชนหลั่งไหลเข้าไปจับจองที่นั่งแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวแดงก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับนี่ ตรงนี้เก้าอี้โล่งแล้วครับ